ปัตตานีนะครับได้การมีการเปิดงานทดสอบการอัญเชิญหรือว่าการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่สิบห้าประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ที่หน้ามัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีวาทีร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับเปิดงานทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่สิบห้าประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดงานครั้งนี้ครับจังหวัดปัตตานีโดยเทศบาลเมืองปัตตานีรวมกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีและสมาคมกอรีแห่งประเทศไทยรวมกันจัดขึ้นเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนและพี่น้องประชาชนผู้นับถือศาสนาอิสลามเกิดการศรัทธามีใจรักในการศึกษาอัลกุรอานนำหลักธรรมคำสั่งสอนมาประพฤติปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันนะครับและเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับ
ภายในงานนะคะมีการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์สิ่งของโบราณทรงคุณค่าให้ชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติศาสตร์อย่างเช่นเครื่องทองเหลืองกริชโบราณผ้าจวนตานีแล้วก็ยังมีกิจกรรมสร้างเสริมปัญญาให้กับเด็กและเยาวชนมีการจำหน่ายอาหารสินค้าพื้นเมืองสินค้าชุมชนการจับสลากแจกของรางวัลแล้วก็ที่พิเศษสุดๆก็คือรางวัลการเดินทางไปอุมเราะห์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ
อืม ครับ
ชาวปัตตานีผู้สนใจสามารถร่วมชมแล้วก็เป็นกำลังใจในการทดสอบการอัญเชิญพระคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้ระดับประเทศได้นะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับการจัดงานนะคะที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีก็สามารถไปร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจหรือว่าจะไปชมชิมช็อปสินค้าพื้นเมืองที่มาจำหน่ายในงานก็ได้ค่ะ
ใช่ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับนักกอริอะห์ทั้งหลายด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ